บริษัทเลเว่ออโตโมทีฟจำกัดผู้จัดจำหน่ายรถยนต์ BYD นำคณะสื่อมวลชนมาทำความรู้จักกับเทคโนโลยี DM-i Super Hybrid ซึ่งเป็นเทคโนโลยี Plug-in Hybrid ที่ทาง BYD มีการพัฒนาเทคโนโลยีนี้มากกว่า 15 ปี โดยเทคโนโลยีนี้นั้นนะครับต้องบอกว่าเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ BYD เท่านั้น นอกจากจะได้สัมผัสเทคโนโลยี DM-i แล้วนะครับยังมีโอกาสได้สัมผัสและทดลองขับรถยนต์ BYD ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Sealion 6 นะครับ หยางหว่าง U8 นะครับแล้วก็ Formula เปา B5 รวมไปถึงหยางหว่าง U9 ด้วยนะครับสำหรับรุ่นที่โดดเด่นที่สุดของในงานนี้คงหนีไม่พ้นเจ้า BYD Sealion 6 นะครับหรือว่าเรียกว่า Seal U ที่ได้มาโชว์ในไทยเมื่อต้นปีที่ผ่านมา โดยมีแผนจะนำมาประกอบและจำหน่ายในประเทศไทย โดยจะใช้ชื่อว่า Sealion 6 DM-i Plug-in Hybrid ซึ่งนะครับต้องบอกว่า ในตัว I เนี่ยย่อมาจาก Intelligent หมายถึงความฉลาด ความประหยัดพลังงาน แล้วก็มีประสิทธิภาพ ออกแบบมาสำหรับผู้ที่ต้องการการประหยัดเชื้อเพลิง ซึ่งในประเทศจีนเนี่ย BYD ถือได้ว่าเป็นผู้บุกเบิกนะครับ และก็เป็นผู้นำในด้าน PHEV มียอดขายกว่า 3.6 ล้านคัน มีส่วนแบ่งการตลาดมากกว่า 50% ตลอดระยะเวลา 16 ปีของการวิจัย แล้วก็พัฒนาเทคโนโลยี DM-i Hybrid ตัวนี้นะครับ DM-i Super Hybrid เนี่ยเป็นเทคโนโลยีระบบขับเคลื่อนที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากับเครื่องยนต์สันดาปภายใน มาตอบสนองต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน โดยใช้พลังงานไฟฟ้าเป็นหลัก หลักการก็คือว่าจะใช้ มอเตอร์ไฟฟ้าที่สามารถรองรับการสร้างพลังงานด้วยการชาร์จไฟทั้งในรูปแบบของกระแสตรงและกระแสสลับจากภายนอก ซึ่งหากยังไม่เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน ก็จะสามารถสร้างพลังงานจากเครื่องยนต์เข้ามาเป็นส่วนเสริม ในการสร้างพลังงานหลักเพื่อขับเคลื่อนให้กับมอเตอร์ไฟฟ้า และเมื่อต้องการสร้างพลังงานเพื่อการขับเคลื่อนอย่างเต็มประสิทธิภาพ เครื่องยนต์ก็จะสร้างพลังงานเสริมการขับขี่เช่น การเร่งความเร็วแบบกระทันหัน การเร่งแซง การขึ้นเนิน การขับขี่ทางไกลที่ใช้ความเร็วคงที่ เทคโนโลยีนี้เป็นรูปแบบ Plug-in Hybrid ในเจเนอเรชันที่ 4 ครับ ซึ่งทางทีมพัฒนาของ BYD ได้ทำการวิจัยและพัฒนาต่อยอดตั้งแต่เจเนอเรชันที่ 1 เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพ การขับเคลื่อนและให้สอดคล้องกับการใช้รถพลังงานสะอาด ปัจจุบันเนี่ยนะครับ พลังงานนี้ถูกใช้อยู่ใน BYD Sealion 6 หรือแม้แต่กระทั่งในรถรุ่นอื่นๆ ก็ตามนะครับ โดยจุดเด่นของระบบนี้คือการพัฒนาเครื่องยนต์สำหรับระบบ Plug-in Hybrid พร้อมด้วยเทคโนโลยี Blade Battery ซึ่งมีความปลอดภัยและยังมีความจุมากขึ้นให้เพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน จึงไม่ต้องแบกรับภาระน้ำหนักของแบตเตอรี่ที่มากเกินความจำเป็น ซึ่งนั่นก็จะเกิดอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงโดยใช่เหตุนะครับ ระบบระบายความร้อนของแบตเตอรี่อัจฉริยะและฟังก์ชันการถ่ายโอนพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ไปยังอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆนั้น ก็ยังมอบความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่ในการใช้งานได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น ในกรณีที่แบตเตอรี่มีพลังงานคงเหลือต่ำนะครับ ระบบก็ยังคงใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนเป็นหลัก โดยจะใช้พลังงานจากเครื่องยนต์ส่งต่อมาที่มอเตอร์ไฟฟ้า และเมื่อระบบมีพลังงานไฟฟ้าที่เพียงพอต่อการขับเคลื่อน เครื่องยนต์ก็จะหยุดทำงานทันที แล้วเปลี่ยนกลับมาขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่ได้พลังงานมาจากแบตเตอรี่แทนครับ ในอดีตนะครับรถยนต์ Plug-in Hybrid ที่มีอยู่ในตลาดนั้นก็ดูว่าจะมีราคาที่ยังสูงอยู่นะครับทำให้อาจจะยังไม่ได้รับความนิยมมากเท่าที่ควรสำหรับการมาทำตลาดในครั้งนี้เนี่ยแม้ว่า BYD จะเป็นหน้าใหม่ แต่ว่าด้วยเทคโนโลยีและความประหยัดคุ้มค่าจะแข่งขันได้หรือไม่ ก็คงจะอยู่ที่การตั้งราคาของ BYD Sealion 6 DM-i Super Hybrid ครับ ซึ่งรุ่นนี้จะขึ้นลายประกอบที่โรงงานในประเทศไทย Omoda and Jaecoo ประเทศไทย บริษัทในเครือเชอรี่กรุ๊ปผู้ผลิตรถยนต์ประเทศจีน เปิดตัวรถยนต์พลังงานไฟฟ้าในประเทศไทยภายใต้แบรนด์ Omoda และ Jaecoo เริ่มทำตลาดด้วย Omoda C5 มีให้เลือก 2 รุ่นคือ Long Range Plus และ Long Range Ultimate โดยทั้ง 2 รุ่นมีรายละเอียดทางเทคนิคเหมือนกัน แตกต่างกันที่ออปชั่น ให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้ารองรับการขับขี่ได้ไกลถึง 430 กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้ง ราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ 899,000 บาท ส่วนทางด้าน Jaecoo 6 มี 2 รุ่นย่อย คือ Long Range ขับเคลื่อน 2 ล้อ 184 แรงม้า รองรับการขับขี่ 371 กิโลเมตร ราคา 199,000 บาท และ Long Range ขับเคลื่อน 4 ล้อ 279 แรงม้า รองรับการขับขี่ได้ไกลถึง 364 กิโลเมตร โดยทุกรุ่นมาพร้อมกับการรับประกัน 8 ปีหรือ 200,000 กิโลเมตร ครอบคลุมการรับประกันมอเตอร์ขับเคลื่อนและแบตเตอรี่แรงดันสูง บริษัทเลเว่ออโตโมทีฟจำกัดเปิดตัว BYD Sealion 6 DM-i Super Hybrid รถยนต์ Plug-in Hybrid รุ่นแรกของ BYD ที่ผลิตโดยโรงงานในประเทศไทย กับราคาจำหน่าย 939,900 บาท พร้อมส่งเดือนตุลาคมนี้ ชูจุดเด่นเทคโนโลยี DM-i ที่ประสานจุดแข็งของรถยนต์ไฟฟ้าและรถยนต์ไฮบริดเข้าไว้ด้วยกัน โดยมีมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินที่พัฒนามาเพื่อรถยนต์ Plug-in Hybrid โดยเฉพาะ สำหรับดีไซน์ภายนอกยังคงเอกลักษณ์ภายใต้คอนเซปต์ Oceans X โดยโคมไฟแบบตัว C ตกแต่งด้วยแถบอลูมิเนียม เพิ่มความพรีเมียมสะดุดตาเมื่อวิ่งบนท้องถนน นอกจากนี้ในส่วนของโรงงาน BYD ในประเทศไทย มีพื้นที่กว่า 600 ไร่ในนิคมอุตสาหกรรม WHA จังหวัดระยองมีกำลังการผลิตได้สูงสุดถึง 150,000 คันต่อปี และจะเป็นศูนย์กลางการผลิตเพื่อการส่งออกรถยนต์พวงมาลัยขวาไปยังประเทศอื่นๆ ในภูมิภาคนี้ด้วยครับ ไทยฮอนด้าผู้ผลิตและจัดจำหน่ายรถจักรยานยนต์ฮอนด้าจัดการแข่งขันทักษะฝีมือช่างครั้งที่ 28 วางเป้าหมายเพื่อพัฒนาทักษะการวิเคราะห์และแก้ไขปัญหารถจักรยานยนต์อย่างเป็นระบบ สร้างมาตรฐานการให้บริการต่อลูกค้าที่มาใช้บริการที่ศูนย์ Honda Wing Center และ Honda Big Wing โดยกิจกรรมนี้เป็นการพัฒนาและเสริมสร้างทักษะฝีมือช่างบริการของร้านผู้จำหน่ายทั่วประเทศ ให้มีมาตรฐานในระดับสากล สามารถวิเคราะห์และคาดการณ์เพื่อการบำรุงรักษารถได้อย่างแม่นยำ ซึ่งนายช่างที่มีสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขัน จะต้องมีสถานะเป็นนายช่างบริการระดับครูฝึก และจะต้องเป็นช่างที่อยู่ประจำศูนย์บริการ Honda โดยมีคณะกรรมการจากวิทยาลัยเทคนิค วิทยาลัยสารพัดช่าง และวิทยาลัยการอาชีพ ซึ่งเป็นครูแผนกช่างยนต์ที่สอนในสาขาวิชางานรถจักรยานยนต์ ร่วมทำการตัดสินเพื่อความเป็นมาตรฐาน ทั้งนี้เพื่อให้ไทย Honda พร้อมส่งมอบความพึงพอใจ และสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ลูกค้ารถจักรยานยนต์ Honda ทั่วประเทศ Mazda เดินหน้าผลักดันแผนพัฒนากีฬาควบคู่ไปกับการดำเนินธุรกิจในประเทศไทย ลงนามต่อสัญญาฉบับใหม่เป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ของทีมสวาทแคทเตรียมสู้ศึกไทยลีกฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเริ่มขึ้น จัดงานเปิดตัวสโมสรผู้สนับสนุนและชุดแข่งในฤดูกาลภายใต้ทีมสวาทแคท is real สวาทแคทของแท้ สื่อถึงความเป็นตัวตนที่แท้จริงของทีมฟุตบอลชื่อดังแห่งเมืองโคราช ด้วยการเลื่อนชั้นกลับขึ้นสู่ลีกสูงสุดได้อีกครั้ง ในฐานะแชมป์ T2 พร้อมเปิดตัวขุนพลนักเตะใหม่ฝีเท้าฉกาจทั้งสายเลือดไทยและต่างชาติ เสริมทัพสร้างความแข็งแกร่งให้กับทีม พร้อมตั้งเป้าปีนี้ มีความพร้อมมากกว่าเดิม จะทำอันดับให้ดีที่สุด โดยเชิญชวนแฟนๆ ร่วมส่งแรงใจเชียร์ด้วยกันครับ